อ่ะโอเคนะครับ หลังจากที่ลูกค้านะครับทำการเสียบปลั๊กกล้องเรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้าก็เข้าไปที่ App Store Play Store หรือว่า Huawei Gallery ที่ทุกท่านใช้งานอยู่นะครับ ของผมจะเป็น Play Store นะครับ ทีนี้ลูกค้าจะเห็นว่าด้านบนนะครับ จะมีรูปแว่นขยายหรือว่าพิมพ์คำว่าค้นหาแอปหรือและเกมนะครับ ให้พิมพ์คำว่า V สามแปดศูนย์ Pro นะครับ สามแปดศูนย์ ตามด้วย Pro นะครับ ประมาณนี้นะครับ ลูกค้าก็จะเห็นนะครับ รูปกล้องโลโก้สีฟ้านะครับ ตัดขาวนะครับ ที่เขียนว่า V สามแปดศูนย์ Pro นะครับ ทำการติดตั้งนะครับ ให้คลิกคำว่าติดตั้งตรงนี้นะครับ อาอาจจะมีเสียงรบกวนนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าเราอยู่กับคนหมู่มากนะครับ อันนี้ก็ขอแค่ลูกค้าทำได้นะครับ ไม่เป็นไร อ่าขอแค่ลูกค้าเข้าใจนะครับ เอาต่อไปนะครับ หลังจากที่เราทำการติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ แอปก็จะบอกว่าให้เราเปิดใช้งานนะครับ ก็ทำการคลิกเปิดครับ ตัวกล้องมันก็จะ ยัง ถามหารหัส Wi-Fi หรือว่าถามหาการเชื่อมต่อนะครับ เราก็เอาไว้ก่อนนะครับ ทีนี้นะครับไปที่ คำประกาศและเงื่อนไขเนี่ยนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าทุกท่านนะครับ ที่อยากจะรู้ว่าไอ้คำประกาศและเงื่อนไขของตัวแอปกล้องเนี่ยมีอะไรบ้างก็เข้าไปอ่านแล้วก็ทำความเข้าใจก่อนนะครับ แต่ตอนนี้นะครับผมได้พาทุกท่านมาดูนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปศึกษาอะไรมากนะครับ ก็มาคลิกที่นี่ฉันได้อ่านและตกลง แล้วก็ไปที่ได้อ่านและเห็นด้วยนะครับ ทีนี้นะครับมันก็จะขึ้นว่าต้องการเข้าถึงการอนุญาตเพิ่มเติมอ่านเขียนที่เก็บข้อมูลของโทรศัพท์มือถือนะครับ เราก็คลิกผ่าน confirm ไป อนุญาต V สามแปดศูนย์ Pro ให้เข้าถึงภาพถ่าย media และก็ไฟล์อื่นอุปกรณ์ต่างๆนะครับ คุณก็ไปที่อนุญาตนะครับ อ่าต่อไปนะครับแอปพลิเคชันนะครับ ตัวนี้นะครับมันก็จะมีหน้าตาโผล่ขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ก็ขออนุญาตใช้รูปภาพเพราะว่าแอปนะครับมันไม่สามารถที่จะให้เรา บันทึกหน้าจอได้นะครับสำหรับโทรศัพท์มือถือที่ผมใช้อยู่นะครับ มันมันเขาเรียกว่า ป้องกันความปลอดภัยสำหรับคนที่จะเอาแอปไปใช้งานมั่วซั่วนะครับ อันนี้ก็ ถ้าเกิดของทุกท่านก็อาจจะขึ้นประมาณนี้นะครับ ขึ้นตามรูปภาพที่ผมได้ขึ้นไปอยู่ณตอนนี้นะครับ ก็ ไปที่ลงทะเบียนนะครับ การลงทะเบียนนะครับจะมีสองรูปแบบนะครับ ก็จะมีในส่วนของการลงทะเบียนผ่านมือถือนะครับ หรือว่าการลงทะเบียนผ่าน Gmail นะครับ อีเมลนะครับ
Wow.
นี่ครับมันจะมีการเปลี่ยนอยู่ข้างบนนะครับ ถ้าเกิดว่าทุกท่านลงทะเบียนผ่านอีเมลนะครับ ก็ให้ทำการกรอกอีเมลลงไปนะครับ อย่างเช่นของผมตัวนี้นะครับ ให้เปลี่ยนเป็น ภูมิประเทศหรือว่าภูมิภาคเนี่ยนะครับ ให้กลายเป็นเอเชียนะครับ ทุกครั้งนะครับ แล้วทำการกรอกอีเมลของตัวเองลงไปนะครับ อันนี้คือในกรณีที่ ทำการลงทะเบียนผ่าน Gmail นะครับ ก็ทำการขั้นตอนต่อไป นะครับ ทีนี้ต่อไปนะครับ วิธีการลงทะเบียนด้วยโทรศัพท์มือถือนะครับ ก็มาที่ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นเอเชียโอเคนะครับ ทีนี้ในรหัสมือถือเนี่ยนะครับเขาจะให้เราเปลี่ยนรหัสจาก แปดหก นะครับ ให้กลายเป็น หกหก นะครับก็คือหมายเลขของประเทศไทยของเรานั่นเอง อ่านะครับ ก็เปลี่ยนเป็น ศูนย์หกหก ประเทศไทยนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่เบอร์มือถือของเรานะครับ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง เก้า สอง หนึ่ง เก้า หก ศูนย์ นะครับ ทีนี้ทำการคลิกต่อไปปึ๊บ นะครับ มันจะเข้ามาสู่นี้นะครับ รหัสยืนยันนะครับ มันก็จะส่งรหัสยืนยันไปที่เบอร์ที่เรากรอกไปเมื่อกี้นะครับ เป็นเบอร์ที่เราทำการทำตัวอย่างไปนะครับ ก็ไม่ได้มีอันนี้ แต่ถ้าของทุกท่านนะครับ ส่งตัวอย่างไปปั๊บ มันจะมีรหัสยืนยันส่งมาให้เป็น โอ ที พี หก หกหลักนะครับ ก็เอาหกหลักนั้นนะครับ มากรอกนะครับ ตรงนี้ อ่ากรอก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ ไม่ใช่รหัสที่ผมกรอกนะตอนนี้นะครับ เป็นรหัสที่มันส่งไปให้ทุกท่านนะครับ ก็เอาไปกรอกตรงนั้นนะครับ เสร็จแล้วก็ทำขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ ส่งไปเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ในการเข้าสู่ระบบเนี่ยนะครับ ตัวบัญชีต้อนรับนะครับ เมื่อทุกท่านนะครับทำการเชื่อมต่อและทุกอย่างลงทะเบียนและเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้านี้ก็เข้าสู่ที่ระบบนะครับ เข้าสู่ระบบนะครับ เข้าไปที่กรุณาใช้บัญชีนะครับ บัญชีก็คือเบอร์โทรหรือว่า Gmail ที่เราได้ทำการล็อกอินนั่นเองนะครับ ก็สมมติว่าของผมตัวนี้นะครับ ก็ใส่ Gmail ไป รหัสผ่านนะครับ รหัสผ่านที่เป็นรหัสผ่านที่เราตั้งค่าตอนที่เราทำการยื่นรหัส โอ ที พี ไปแล้วนะครับ มันจะให้เราตั้งรหัสผ่าน เราก็ใส่รหัสผ่านตัวนั้นเข้าไป นะครับ เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะเข้ามาสู่หน้านี้อัตโนมัติ โอเคนะครับ